สวัสดีครับเพื่อนๆของช่องท่องเที่ยวทั่วไทยเที่ยวไปตามฝันใครเข้ามาก็ฝากกดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ ที่ผมยืนอยู่นี้ก็คือวัดบางคลานหรือวัดหลวงพ่อเงินครับ ว่าจะมาเช่าแหวนบูชาเห็นชาวบ้านเขามา ปัก เต็นท์ชุมนุม ขัดแย้งกันภายในวัดเราก็ไม่รู้เรื่อง ลึกหนาบางของเขาก็ไม่ขอวิจารณ์ครับก็มาชมวัด ด้วยกันเลยครับไหนๆก็ได้มาแล้ว
ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆของช่องท่องเที่ยวทั่วไทยเที่ยวไปตามฝันตอนนี้ผมอยู่ที่วัดบางคลานนะครับ
และก็ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับ
พอดีมีคนฝากบูชาเหรียญ แต่คงจะได้บูชาหรือเปล่าไม่แน่ใจเพราะว่าทางวัดก็มีการประท้วงอะไรกันไม่รู้ ก็เลยได้เนี่ย3 ถุงขายถูกมาก3 ถุง20 บาท ผมจะมาหลอกดูปลาครับ มาดูปลาหน้าวัดบางคลานกัน จะเยอะหรือไม่เยอะขนาดไหนมาชมด้วยกันครับ นะเตรียมดูปลา อ๋อครับ เบิ่งไปด้วยกันปลาก็เยอะ น้ำก็ดีอยู่ครับน้ำไม่ได้ สกปรก ถุง20 บาทอ่ะ มันก็เยอะอยู่ครับพอให้อาหารมันก็ขึ้นเป็นแพเป็นนี่เลย มาดูด้วยกันครับ จู3 ถุง20 บาท ขายอาหารปลาขายถูกมาก นก ทำไมกล้อง กาแฟ ผู้สูงอายุที่จอดรถ วิหารแทนคุณ อันนี้เหมือนปิด อ้าวเขาไม่ขึ้นหมดเลยอ่ะ เอ้า ตรงนี้เขาปิดครับ ประวัติของหลวงพ่อเงินก็ ท่านเป็นคนพิจิตรโดยกำเนิดเกิดที่อำเภอบางคลานปัจจุบันเปลี่ยนเป็นอำเภอโพทะเล เมื่อวันที่ 16 กันยายน พอได้อายุ 12 ปี ท่านก็เดินบวชเป็นสามเณรที่วัดตองปุ หลังบรรพชาแล้วได้ศึกษาบาลีธรรมวินัย รวมทั้งคาถาอาคมจนแตกฉาน แค่ยกครูสมบท ท่านจึงตัดสินใจบวชต่อพร้อมกับเล่าเรียน ท่านจำพรรษา คานใต้แต่ท่าน เรียนตามมากัน ใจ โดยความศักดิ์สิทธิ์ของท่านหลวงพ่อเงิน วังตะโกบางคลาน อันนี้วิหารปิด17อันนี้ เป็นวิหารของวัดบางคลาน ผมก็คงจะได้แค่นี้ ว่า เหมือนกับไม่มีบูชาเช่าพระกัน อันนี้จะพาดูภายในบริเวณวัดหลวงพ่อเงินนะครับ วัดหลวงพ่อเงินบางคลานครับ มีแม่น้ำล้อมวัด อันนี้น่าจะเป็นน้ำพิจิตร ก็ คงจะไม่ได้เช่าแหวน เขาฝาก เช่าแหวนครับ ถามคนให้อาหารปลาเขาบอกประท้วงอะไรกันไม่รู้ ก็คงจะ พอแค่นี้